ฟิวเจอร์พาร์คและสเปล ฉลองครบรอบ สามสิบ ปีด้วยคอนเซปต์วันธรรมดาที่แสนพิเศษ ที่เป็นมากกว่าศูนย์การค้า ก้าวสู่จุดหมายปลายทางด้านไลฟ์สไตล์และชุมชน โดยได้จัดกิจกรรมตลอดปี เช่น คอนเสิร์ต งานแสดงศิลปะ และโปรโมชั่นต่างๆ เพื่อสร้างประสบการณ์พิเศษให้ลูกค้า โดยมีเป้าหมายระยะยาวในการเป็นศูนย์กลางชุมชน พัฒนาฟิวเจอร์ซิตี้ที่รวมโรงแรมอินเตอร์เนชั่นแนล สำนักงานออฟฟิศ โรงพยาบาล ร้านอาหารชั้นนำ ศูนย์บริการรถยนต์เข้าไว้ด้วยกัน สำหรับกิจกรรมสุด Exclusive เพื่อฉลองครบรอบ สามสิบ ปี จะมีการจัดโปรโมชั่นพิเศษตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมคอนเสิร์ตจากศิลปินสุดฮอต ซึ่งในวันที่ สิบห้า มีนาคม พบกับซีนุนิว สิบหก มีนาคม พบกับศิลปิน T-Pop ชื่อดัง โฟร์อีฟ แอตลาส นอกจากนี้ทางศูนย์การค้ายังได้ร่วมกับศิลปินทั้งไทยและต่างประเทศ เพื่อให้ลูกค้าได้ร่วมสัมผัสสุดยอดประสบการณ์กับผลงานศิลปะร่วมสมัยจากเหล่าศิลปินระดับโลก เริ่มที่ศิลปินชาวจีน คุณเหลียงหงเว่ย ศิลปินและนักออกแบบชาวจีน ผู้ก่อตั้ง G ไฟว์ เอ็ม ซิก Studio เจ้าของผลงาน BigHeart ด้วยสัญลักษณ์หัวใจยิ้ม แสดงความรักเปรียบเสมือนการส่งมอบความรักจากใจให้กับลูกค้าทุกคน โดยนำผลงานมาตกแต่งในศูนย์การค้าตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และศิลปินชาวไทย คุณป๊อป สุมิตร ศรีมากุล ดีไซเนอร์ และเจ้าของคาแรคเตอร์แกะเหลืองสุดน่ารัก ShewSheep หรือชื่อไทยว่าชูชีพ นำมาจัดแสดงเพื่อให้เชื่อมกับมาสคอตฟิวเจอร์พาร์คและสเปล